เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราช่วยก่อนนะจ๊ะพอดีมีสองคนแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้าวันนี้จะพาทุกคนมากินทุเรียนอุ้ยพี่น้องเอาชิ้นไหนอ่ะชิ้นไหนดี อยากกินที่มันแบบว่ากรอบนอกนุ่มในทุกคน สวยงามมากโอ้โห ให้ยังไงจะกินเบิร์ดเนี่ยฮะ อยากจะบอกว่ามันหวานนะทุกคนและเนี่ยทั้งหมดทั้งมวล ใดๆแล้วคือสี่ร้อยห้าสิบสี่ห้าศูนย์ทุกคนไม่ได้ไม่ได้ใบหวยใดๆนะ คือถ้าเป็นแต่ก่อนนี้เป็นพันนะจ๊ะบอกเลยแต่อันนี้สี่ห้าศูนย์พี่น้องมาจ้ะ อืม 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 หวานมัน ทุกคนค่อยกินน้ำบลูเบอร์รี่มา ลิ้นเลยเป็นสีฟ้าด้วย อืม หวานอะหวานมันเลยทุกคน อืม กินทุเรียนแทนข้าว อืม อร่อย อืม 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 โอ้ทุกคน สองชิ้นแล้วนะสองเม็ดแล้ว เยอะแยะมากมาย อืม ดู อืม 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 สามพู สามเม็ด อืม อร่อยมาก